สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาแคสเกม ซ่อนแอบสีนะคะ เดี๋ยวก็จะมาดูนะคะว่ามันเป็นสีอะไรบ้าง เฮ้ย เราจะค้นหา เขาโอ้ย เขาอยู่ตรงนี้ ถ้าเขาเห็นเราเขาจะ เดินมาหาเรานะคะ จะต้องอยู่ให้ไกลๆเขา แต่เขาอยู่ใกล้เรามากเลย เขาเห็นเราเหรอ เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเขาจะเห็นเรา สีดำ เฮ้ย หรือว่าเขาจะเห็นเรา เพราะว่าเขาชอบเดินตามเราตลอดเลยค่ะ เฮ้ย ตอนนี้เขาอยู่ข้างบน กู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 กากา เฮ้ยทุกคนเราแบบ ตื่นเต้นมากเราต้องอยู่ให้ไกลเขาที่สุด แล้วก็ต้องหาสีที่มันใกล้ที่สุดนะคะ เขาเห็นเราหรือเปล่า เขาเดินมาแถวแถวเราอะ เฮ้ย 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 มันถูกจับแล้วเหรอ เรารอดค่ะทุกคน ดีใจมากค่ะ แต่ตอนนี้เขาอยู่ใกล้เรามาก ใกล้แบบระยะประชิดเลย เฮ้ย เขามาใกล้ๆเราแล้ว ตื่นเต้น เฮ้ย ถ้าเราเจอคลิปนี้เราจะ ถูกเจอแน่เลย เพราะว่าเมื่อกี้เขาเห็นเราขยับตอนเราไม่มีสี เพราะว่าถ้าสมมติเราอยู่แบบ สีดำแล้วมันหมดเวลาของสีดำอ่ะ ก็ต้องเปลี่ยน ไม่งั้นเขาจะเห็นเรา นี่ตอนนี้เราก็อยู่สีแดง ฮะ เรารอดค่ะทุกคน นี่ค่ะ ทุกคนตื่นเต้นมากเลยตอนนี้เราได้สีแดงนะคะ ต่อไปจะได้สีอะไร สีเขียว เราต้องอยู่ให้ไกลคนที่หาที่สุดนะคะ ไม่งั้นเราจะถูกจับ เขามาแถวๆพวกเราอะ เฮ้ย เราสีแดงนะคะทุกคนแล้วก็อยู่ เราต้องการสีที่มันใกล้เราที่สุด เพราะว่าเราจะได้ไม่ถูกจับนะคะ ต่อไปสี เขียวอู้ นี่นะคะ เฮ้ย นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็จับคนได้เยอะอยู่นะคะ เฮ้ย เราอยู่ตรงนี้ สีน้ำเงินแน่เลยหรือเปล่า เฮ้ยคนเฮ้ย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  นะคะเราก็จะมาดูตรงที่สูงๆนะคะ แล้วเราก็ แล้วก็มีคนถูกใจนะคะ <coughs> สีเขียวหรือเปล่า ขึ้นไป เฮ้ยตอนนี้เราจับคนได้น้อยมากเลยค่ะ จะรอดูนะคะ นี่ ทำไมเราชื่อว่ามันนะทุกคนเราชื่อว่ามัน ทุกคนคะเราจะขึ้นมาดูที่สูงนะคะเพราะว่าตอนนี้ไม่เห็นคนเลย นี่นะคะ โดนแล้วอีก2คน นะคะแล้วก็จะมาดู เฮ้ยเห็นเงา มันรู้สึกมันจะมีเงาตรงนั้น เฮ้ย จะมีคนหรือเปล่านะ ไม่มีใครออกมาเลยหรือว่าเราไม่เจอเขาเอง เราไม่เจอเขาหรือเราเจอเขาเนี่ย เราควรลงไปหาไหมอ่ะ ลงมาแล้วนะคะเราก็ยังไม่เจอคนเลย เราไม่เจอคนเลยอะค่ะทุกคน เวลาจะหมดแล้วอะ เฮ้ย ไปหาคนดีกว่า ทุกคนคิดว่าเราจะโดนไปกี่คนคะหนูคิดว่าน่าจะได้5 คน มาดูว่ามีอีกไหม หรือว่าตอนนี้เขาออกแมปกันหมดแล้ว7 คน เราหาผู้เล่นได้ทั้งหมด7 คนค่ะ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย